ดีเอสไอนะครับบุกยึดอายัดบ้านรถของแบรนด์เนมนะครับของอดีตเมียอภิรักษ์คดี Forex 3D มูลค่าฝ่า 20 ล้านบาท ดีเอสไอลงพื้นที่อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรียึดอายัดทรัพย์คดี Forex 3D เพิ่มเติมอีก 20 ล้านบาทหลังขยายผลจากอดีตเมียอภิรักษ์โกธินำของกลางไป ตรวจนะครับสอบตามกฎหมายวันที่ 3 กุมภาพันธ์ พันตำรวจตรีสุริยาสิงหกมลรักษาราชการแทนอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI เนี่ยมอบหมายให้ร้อยตำรวจเอกวิษณุฉิมตระกูลรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษสั่งการให้ร้อยตำรวจโทนะครับเชษฐวุฒินะครับสายป้องกันผู้อำนวยการ ส่วนคดีธุรกิจการเงินนอกระบบ 3 และนางสาวนันนภัทรเกยุราพันธ์นะครับผู้อำนวยการนะครับส่วนคดี